Make it lose with the unthinkable. Don't stop till you come first. Life too unpredictable. Take control of what you're worth. Wasting time's forgivable.
โอ้ยจะกระตุกอะไรนักหนาครับเซิร์ฟครับ ยางหนึ่งเคลียร์ ยางสองน่าจะมีกันหน้าเขา ไม่โดนเลยกู มาหน้าเขาแล้วก็ลิซ่ามาสองตัว สองเปอร์เซ็นต์ จะมาหน้าเขา มาหน้าเขาแตก มาหน้าเขาอีกหนึ่ง หนึ่ง ไปซ้ายมา มันขาดยัง ได้ก่อน ได้ก่อน น้ำขอแตกหนึ่ง สวยเกือบสวยแล้วเนี่ย นะครับตำรวจมีแล้วก็ข้างบ้านเรามี
พี่มันมาแล้ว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 พี่
แตก มาหนึ่ง แตกอีกหนึ่ง แล้วก็ มาสอง
พี่
นี่อะไร
มันยิงวะ
นี่อยู่เซิร์ฟเซิร์ฟเจ็ด
โอเค
ใครมาป่าไอ้ส้มอยู่ผมมาตรงนี้ผมมา ผมมาสอง ดูเรื่องนะเป็นยังไงสองตัวสองสองสองขึ้นมาเลยเลยวิ่งได้มาโอเค เซิร์ฟเจ็ด ยิงยิงเอาไว้หน่อยรถขวาโอเคที่วิ่งไปใช่ไหม โอ้ย ไม่อยู่ไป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 
พี่ไปไหนพี่
สิบเจ็ดสิบเจ็ด ดีไหมครับโอ้โหสามสิบไปอยู่ ตาย
ไหวซ้ายสามตัวสามตัว
พี่
ยิงมา
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ยิงมายิงมายิงมา
สามตัว
สามตัว
อืมใช่ ปัญหาตรงนั้นสองตัวสามตัว
นั่นทีเดียวเขาให้
ดาวไปแล้ว โอ้ มาแล้ว มาแล้ว มาแตก อันนี้มันดู stream พี่มันตามมันตามมา ไว้ตายยัง
ยังไม่ตาย
ไปรับตีด้วยพี่ชนตีไป
แป๊บนึงพี่
โอ้โหโอ้โห เห็นสองตัวหน้าบ้าน
ผมมันมาดักใบว่ะ
เยอะมาก อันหนึ่ง
ไม่โดนหลังเข้าอีกโว้ย
อันหนึ่ง อันหนึ่ง
ผมมีแบบหน้าเรา
ไป
เข้ารถไปตรงนั้น
มีคนที่มีคนที่อยู่ที่ที่ ช่วยหน้าเขา ไปได้
คน
ตรงที่หนักกว่าไว้พี่โจแล้ว
เราสองทางนี่
เพื่อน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 ลงมาลงมายิงยิงยิงเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน เรียกอะไรเข้ามายิงคนข้างในนะเข้าไปข้างในไม่มีใครเข้าเลยยิงนะข้างในยิงเพื่อนเพื่อน ยิงนะเข้ามายิงนะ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 
อันดับแปดครับพี่อันดับแปดอันดับแปด
เรียกอะไร
แปดแปดพี่อันดับแปดอันดับแปด
แปดเรียกอะไร
เปลี่ยนแล้ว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  เปลี่ยนแล้วพี่
เจ็ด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 ชนไปแล้วนะเจ็ดแล้ว
ผมเล่น
ชนไปแล้วชนไปแล้วแล้วก็
กระเป๋าเลยนะ
ไอ้กระเป๋ากับพวกเกาะเกาะเก็บใส่ได้เลยกระเป๋ากับพวกเกาะเก็บใส่ได้เลยแต่พวกแม็กยายพวกขอเคลียร์ไปแต่ถ้าไม่มีก็เก็บใส่มา จะมาบ้าง ไม่มี
ที่ผมขอสอง
เก็บเก็บที่พื้นเลยมีป่ะไม่มีก็มาผมเลย จะส่งมาผมนะ ดูหน้าของมา เอาเกลือป่ะเอาเกลือป่ะเอาเกลือใช้ไหม เอาเกลือไว้ไปใช้
ที่เจอตัวผู้หญิงธรรมดากับตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงอันนี้มันธรรมดาปะ
ไม่รู้มันมาเยอะไม่รู้หลังบ้านหนึ่ง สองตัวเลย สามนักของไปหนึ่ง
พี่ฮัลโหลโล่ไม้ก็ drop ให้แล้วนะ พี่ฮัลโหล
หน้าบ้านปวดเลย
โล่ไม้
หน้าบ้านมีคนไหม
ครับครับมีอยู่บังเกอร์
แตกหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ย
แตกสอง แตกสาม โอ้ยมืดมืดมืดแตกสามแล้วแตกสามแล้วแตกสามแล้ว โอ้ กูทำได้ไงวะเนี่ย โอลิชี่ โบดี้ช็อตโคตรสวยมาเยอะเลย ตรงไหน
พี่บอลเพื่อนพี่ตายยังอ่ะจะได้ไม่ต้อง
ยัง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  โอ้ โอ้ตายเลยไม่น่าโดดไปเลยกู